สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการติดตั้ง Defi ใน New Altis สองพันสิบสอง นะครับ มาดูในห้องเครื่องนะครับ ในห้องเครื่องก็ใส่อะแดปเตอร์น้ำเรียบร้อยนะครับผม สายลมใช้เป็นสายซิลิโคนสีฟ้าของแซมโก้นะครับ เก็บตามแนวสายเดิมนะครับ สายไฟร้อยด้วยท่อกระดูกงูเนี่ยครับ สีดำๆเรียบร้อยนะครับผม เก็บตามแนวสายเดิมหมดนะครับดูหลังเกจนะครับ หลังเกจคันนี้ใส่ หก ตัวพร้อม ZD นี่นะครับ ZD สองตัวเลยนะครับคันนี้อ่ะ ZD มี คิว อาร์ code สติ๊กเกอร์ อี สิบสาม ครบนะครับ สายเป็นสายลิงก์เส้นเดียวยาว ยี่สิบห้า เซนนะครับดำด้านนี่ครับดำด้านยาว ยี่สิบห้า เซนเหมือนแท้เลยนะครับ เหมือนแท้เด๊ะอ่ะดูข้างหลังเต็มๆนี่ครับดูในรถนะครับ ในรถคันนี้จัดชุดใหญ่เลย หก ตัวพร้อม ZD สอง ตัวเป็นหน้ามืดนะครับอ่ะเกจหน้ามืดนะครับ สองสี่แปด เอส หน้ามืดกล่อง control ใหญ่นะครับ ตัวท็อป ZD จะเป็นจอส้มแท้ไม่พ่นสี วิธีการดูเปิดแฟลชนี่ครับเส้นสีม่วงๆข้างในนะครับบ่งบอกว่าเป็นจอส้มแท้นะครับ ถ้าเป็นจอพ่นสีจะเป็นเส้นสีแดงนะอ่าชัดเจนนะครับอ่าดูตอนสตาร์ทนะครับ ชุดใหญ่มากคันนี้ หกตัวพร้อม ZD สองตัว โอเค ชุดใหญ่เลยอ่าดูไปใกล้ๆ ไฟฟ้า backlight คมมาก ไฟคมชัดมากนะครับ เหมือนแท้สุดๆ ขึ้นครบนะครับหกตัว นี่ ZD นะครับสองตัว จอส้มนะครับ ลิงก์ทะลุกันนะครับไปดูนะครับ ลิงก์ทะลุกันวัดรอบข้างบน พอเลยสามพันจะออกอีกตัวหนึ่งนี่ครับคือลิงก์ทะลุกันนะครับเส้นข้างบน โอเคนะครับอ่ะนี่รีโมทสามปุ่มอยู่นี่ รีโมทสามปุ่มเปิดไฟหรี่จะมีไฟนะครับ นี่นะครับ ต่อถูกต้องนะครับ ต่อเข้ากับไฟหรี่นะครับ เกจหกตัวพร้อม ZD สองตัวเวลาเราเปิดไฟหรี่จะมีไฟนะครับ จะจะ dimmer ลงเนี่ยครับ จะได้ไม่แสบตานะครับ อันนี้คือต่อถูกต้องนะครับ โอเคอ่ะผมจะมากดเล่นรีโมทนะครับ รีโมทสามารถเพิ่มลดแสงได้นะครับเพิ่มลดแสงเกจได้ได้ห้าระดับมันของแท้นะครับ สามารถดู peak สูงสุดได้นะครับ peak สูงสุดที่เคยเหยียบนะครับ โอเค สามารถ record ได้นะครับ record คือบันทึกการทำงานของเกจนะครับ ZD เขียนว่า record REC นะครับ record นะครับ โอเค มันของแท้นะครับ record ได้ record เสร็จจะ replay นะครับมา replay นี่นะครับ replay เข็มจะกวาดขึ้นที่เราบันทึกไว้ตะกี้นะครับ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ แต่เข็มกวาดขึ้น บันทึกสามนาทีเล่นซ้ำสามนาทีเหมือนของแท้นะครับผมอ่าสามารถตั้ง warning ได้จากรีโมท วัดรอบ altis เอาสักหกพันนะครับ โอเคหกพันถ้วน altis นะครับ วัดน้ำร้อยห้าโอเคนะครับ ตั้งได้ทุกตัวนะครับ ตัวที่ตั้งสว่างนะครับ เห็นนะ เห็นนะครับ ตัวที่ตั้งสว่างนะครับ เหมือนของแท้เลย โอเค ดูใกล้ๆอีกทีนึง ZD จอส้มแท้ไม่พ่นสี เกจหกตัวไฟฟ้า backlight นะครับ นี่นะครับ สองสี่แปด เอส กล่อง control ใหญ่ รีโมทสามปุ่ม สายลิงก์เส้นเดียวยาว ยี่สิบห้า เซนครับ เหมือนแท้ทุกอย่างนะครับผม ใครสนใจอยากได้แบบนี้ติดต่อได้ที่ผมนะครับ ร้าน Success Racing Shop นะครับ ขอบคุณครับ